นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดปัญญานันทารามคลองหกนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมวัด จะมีเจดีย์พุทธยคาสวยงามครับ ถอดแบบมาจากประเทศอินเดียครับ ถอดแบบได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวเราจะมาชมจุดต่างๆนะครับ ภายในวัดจะมีทั้งหมด ยี่สิบ จุดครับ เราจะมาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ และขอกราบในความเมตตาของทางวัด กราบในความเมตตาของพระมหาสมพงษ์ และกราบในความเมตตาของพระมหาเฉลิมเจ้าวาดวัดปัญญานันทาราม คลองหก จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่ได้มอบแบบก่อสร้างเจดีย์พุทธยคาให้ทางวัดป่าเวฬุวันจังหวัดกาฬสินธุ์ จุดแรกก็จะเป็นสำนักงานนะครับ เป็นจุดที่ศูนย์ครับ จุดที่หนึ่งครับ ตามแผนที่ครับ จะเป็นเจดีย์ระฆังครับ จุดที่สองจะเป็นศูนย์หนังสือครับ จุดที่สามก็จะเป็นอุโบสถพระพุทธปัญญานะครับ ในบริเวณด้านหน้าก็จะมีรอยพระพุทธบาทให้เราสักการะนะครับ และด้านในก็จะมีพระพุทธปัญญานะครับ มาไหว้พระกันเยอะๆนะครับ จุดที่สี่นะครับ จะเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติพระโพธิสัตว์พุทธศรัทธาครับ จุดที่ห้าครับ ลานหินโค้งธรรมเมฆสถูป พระพุทธปฐมเทศนาครับ จุดที่หกครับ ต้นสาระทรงปลูก สมเด็จพระเทพได้ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ส่วนในวัดก็จะร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เยอะครับ จุดที่เจ็ดครับ ปรินิพพานวิหาร พระพุทธบริสุทธิ์ครับ จุดจะมีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ มีปลา จุดที่แปดครับ กุฏิอนุจารี พระพุทธมงคลวิธานครับ จุดที่เก้าครับ สำนักงานกรรมฐานครับ จะอยู่ข้างบ่อน้ำ จุดที่สิบครับ ศาลาณระนองครับ ศาลากลางน้ำก็จะมีปลาด้วยนะครับ จุดที่สิบเอ็ดครับ โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลครับ จุดที่สิบสองครับ ศาลาอิ่มบุญครับ จุดที่สิบสามครับ ศาลาเสบียงบุญครับ จุดที่สิบสี่ พุทธสหกรณ์ครับ จุดที่สิบห้าครับ บุญอริยะ จะมีขนมตาลกาแฟสดและไข่ไก่อารมณ์ดีจำหน่ายครับ จุดที่สิบหกครับ ศาลาบาท สังเกตง่ายๆจะมีบาทอยู่ด้านบนนะครับ ทางเข้า จุดที่สิบเจ็ดครับ ศูนย์พุทธศิลป์สามมิติ จะมีภาพวาดสามมิติ สวยงามครับ ลองไปชมดูนะครับ จุดที่สิบแปดครับ พุทธมหาเจดีย์ พระพุทธมหาเมตตาครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ จะมีลานจอดรถนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าครับ อันนี้เจดีย์พุทธยคาองค์นี้จะเป็นไฮไลท์ของวัดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านภายในนะครับ จุดที่สิบเก้าครับ เสาอโศกครับ ในวันที่ผมไปก็จะมีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูดีๆนะครับ และจุดสุดท้ายจุดที่ยี่สิบครับ ประตูโตรณะและมูลคันธกุฏิครับ ลองไปเที่ยววัดกันเยอะๆนะครับ จุดประสงค์ที่ผมไปวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากหลวงปู่ฝานอิสโล ให้ตามหาแบบก่อสร้างเจดีย์พุทธยคา เพื่อจะไปสร้างที่วัดป่าเวฬุวัน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วัดหลวงปู่ฝานครับ ขอเชิญไปร่วมบุญกันเยอะๆนะครับ ขอเชิญพี่น้องชาวไทยร่วมบุญใหญ่กับวัดป่าเวฬุวัน จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ จะมีการจัดสร้างเจดีย์พุทธยคาครับ
สาธุบารมีกับหลวงปู่ฝาน ให้หน้าที่การงานของลูกก้าวไกล บ่เจ็บบ่จนบ่ป่วยไข้ หลวงปู่คือที่พึ่งทางใจของลูกหลานเด้อ ย่อมือขึ้นหัวก้มกราบสนิทใจ หลวงปู่คือที่พึ่งทางใจ บารมียิ่งใหญ่ อิสโร